ครับ สวัสดีครับสำหรับวันนี้มาพบกันกับคลิปการสอนร้อง Solfege สำหรับไวโอลินกันนะครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่เก้าแล้วนะครับ ก็เหมือนเดิมเลยครับผมก็จะสอน ผมก็จะร้องเต็มสี่ห้องให้ฟังก่อน หลังจากนั้นก็จะสอนทีละสองห้อง แล้วก็สอนทีละสี่ห้องจบเพลงนะครับ เหมือนเดิมเลยนะครับ มา มาเริ่มฟังกันก่อนว่าใน อี พี ที่เก้านี้ โน้ตที่เราจะร้องกันเพลงนี้มันเป็นยังไงกันบ้าง อ่ะ ฟังนะครับ ซอนฟามีเรเรซอนฟาซอนฟาซอนซอนโด ฟังกันอีกรอบนะครับ ซอนฟามีเรเรซอนฟาซอนฟาซอนซอนโด นะครับ อ่า ต่อไปก็มาฟัง เตรียมร้องกันทีละสองห้องนะครับ อ่า เตรียมตัวนะครับ ฟังซอนฟามีเรเรซอนร้อง ฟังฟาซอนฟาซอนซอนโดร้อง ครับ มา มาฝึกทีละสองห้องกันอีกรอบนะครับ เตรียมตัวฟัง ซอนฟามีเรเรซอนร้อง ฟังฟาซอนฟาซอนซอนโดร้อง ครับ ต่อไปก็จะเป็นการฝึกร้องเต็มสี่ห้องกันเลยนะครับ อ่า ฝึกร้องเต็มเพลงทีละสี่ห้องนะครับ เตรียมตัว ฟัง ซอนฟามีเรเรซอนฟาซอนฟาซอนซอนโดร้อง ฟังซอนฟามีเรเรซอนฟาซอนฟาซอนซอน โด ลอง ฟัง ซอนฟามี เรเลซอน ฟาซอนฟา ซอนซอนโด ลอง เป็นไงกันบ้างครับร้องทันกันไหมเอ่ย อ่า เร็วไปช้าไปยังไงแนะนำติชมก็ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ